หญิงธรรมดาคนหนึ่งเคยช่วยเด็กชายจากความตายกลางแม่น้ำ ยี่สิบ ปีต่อมาเด็กคนนั้นกลับมาพร้อมความลับที่ไม่มีใครคาดคิด เขามาเพื่อตอบแทนบุญคุณ หรือมาทวงคืนบางสิ่งที่เธอไม่รู้ว่าตัวเองเคยพรากไป เบื้องหลังคำว่ากตัญญูครั้งนี้ มีบางอย่างที่แม้แต่ความตายก็ไม่อาจปิดบังได้ หญิงสาวคนหนึ่งชื่อมาลินี เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำเงียบสงบ ในยามเช้าหมอกบางลอยเหนือผิวน้ำ เสียงนกร้องแผ่วเบา กลิ่นหญ้าเปียกน้ำคละคลุ้งไปทั่วอากาศ ในวันนั้นท้องฟ้ามืดครึ้ม กระแสน้ำในแม่น้ำเชี่ยวกว่าปกติ มาลินีเดินผ่านสะพานไม้เก่า เธอได้ยินเสียงบางอย่างแหวกผ่านเสียงลม เสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย เด็กตกน้ำ เธอหันไปมองเห็นเด็กชายคนหนึ่งกำลังดิ้นทุรนทุรายในกระแสน้ำ ไม่มีใครอยู่ใกล้พอจะช่วยได้ หัวใจของมาลินีเต้นแรง เธอถอดรองเท้ากระโดดลงน้ำโดยไม่คิด น้ำเย็นเฉียบปะทะผิวกาย ลมหายใจของเธอสะดุด คลื่นแรงจนแทบลืมตาไม่ได้ มือของเธอคว้าร่างเล็กไว้แน่น พาเด็กคนนั้นขึ้นฝั่งด้วยแรงสุดท้ายของชีวิต เมื่อขึ้นถึงพื้นเด็กชายหมดสติ มาลินีปั๊มหัวใจ น้ำไหลออกจากปากเด็ก เขากระอักไอแล้วค่อยๆลืมตา เสียงร้องไห้เบาๆดังขึ้น เธอยิ้มทั้งน้ำตา เวลาผ่านไป หมู่บ้านเงียบงันดังเดิม แต่ในใจของมาลินียังจำวันนั้นได้ชัด เด็กชายและครอบครัวเขาย้ายออกจากหมู่บ้าน ไม่มีข่าวคราวอีกเลย ยี่สิบ ปีผ่านไป มาลินีกลายเป็นหญิงวัยกลางคน บ้านหลังเดิมทรุดโทรม ชีวิตเธอเรียบง่ายแต่ยากลำบาก ค่าครองชีพสูงขึ้น สุขภาพเริ่มโรยรา วันหนึ่งรถหรูคันหนึ่งขับเข้ามาในหมู่บ้าน ฝุ่นปลิวคลุ้ง ผู้คนต่างมองอย่างสงสัย ประตูรถเปิดออกชายหนุ่มในสูทหรูลงมายืน แววตาเขาแน่วแน่แต่แฝงด้วยความอบอุ่น เขาเดินตรงมาหามาลินี หัวใจของเธอสั่น ชายหนุ่มคุกเข่าลงตรงหน้า คุณจำผมได้ไหมครับ น้ำเสียงนั้นสะกดทุกการหายใจ เธอมองหน้าเขาอย่างงงงัน แล้วภาพในอดีตผุดขึ้นในหัว เสียงเด็กชายในวันนั้น เสียงร้องขอความช่วยเหลือท่ามกลางสายน้ำ ชายหนุ่มยิ้มอย่างอ่อนโยน ผมคือเด็กคนนั้นที่คุณเคยช่วยจากแม่น้ำ ลมหายใจของมาลินีสะดุด โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน กลิ่นฝนในอากาศกลับมาทำให้เธอขนลุก แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร ชายหนุ่มหยิบกล่องเล็กๆออกมา ภายในมีแหวนทองอร่าม และกุญแจบ้านหรูหนึ่งดอก เขายื่นให้เธอด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ผมรอวันนี้มานานเพื่อจะตอบแทนชีวิตที่คุณให้ไว้ แววตาเขามีบางอย่างมากกว่าความกตัญญู เป็นความลึกลับที่เธออธิบายไม่ได้ ความรู้สึกเย็นวะ หาบแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ลมหายใจของมาลินีเริ่มสั่น และทันใดนั้น เสียงลมพัดแรงขึ้นอย่างกระทันหัน ใบไม้ปลิวกระจายไปทั่วลานบ้าน ผมของมาลินีปลิวปะทะใบหน้า เธอจ้องชายหนุ่มตรงหน้า หัวใจเต้นถี่จนแทบไม่ได้ยินเสียงอื่น ชายหนุ่มค่อยๆเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มของเขาแปลกไป อบอุ่นแต่แฝงความเศร้า แววตานั้นเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ บางสิ่งที่ลึกเกินกว่าจะเข้าใจได้ทันที คุณรู้ไหมครับ เขากล่าวเบาๆ วันนั้นผมไม่ควรจะรอดชีวิต คำพูดนั้นทำให้มาลินีขมวดคิ้ว ความหนาวแล่นขึ้นมาตามต้นคอ เสียงนกเงียบลงราวกับโลกหยุดฟัง หมอพูดว่าหัวใจผมหยุดเต้นไปแล้วเกือบสามนาที แต่หลังจากฟื้นขึ้นมาผมเริ่มเห็นบางอย่าง เสียงของเขาเย็นเยียบ สายตาจับจ้องไปที่แม่น้ำเก่าในระยะไกล แม่น้ำที่ครั้งหนึ่งเคยพรากลมหายใจของเขาไป มาลินีหันไปมองตาม ผิวน้ำสั่นระริกเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใต้ ความทรงจำเก่าๆหวนกลับมา กลิ่นโคลนกลิ่นเลือดจากแผล เสียงคลื่นกระแทกสะพานไม้ ชายหนุ่มพูดต่อ ตั้งแต่วันนั้นมาผมไม่เคยนอนหลับโดยไม่มีเสียงน้ำกระซิบ บางคืนผมได้ยินเสียงเรียกชื่อผมจากในความมืด มาลินีรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบแตะที่หลังคอ เธอหันกลับไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาก้าวเข้ามาใกล้ เธอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว คุณช่วยผม แต่คุณก็เอาบางอย่างของผมไปด้วย เสียงของเขาเบาแต่ชัดเจน สายตานั้นเริ่มเปลี่ยน จากอบอุ่นเป็นเย็นชา ผมอยากคืนสิ่งนั้นให้คุณ เขาพูดก่อนจะยื่นมือออกมา มือของเขาเย็นเหมือนน้ำในวันฝนนั้น มาลินีมองเห็นบางสิ่งสะท้อนอยู่ในดวงตาเขา เป็นภาพของเด็กชายเปียกน้ำยืนอยู่ข้างหลังเขาเอง หัวใจของมาลินีแทบหยุดเต้น เธอถอยจนหลังชนกำแพงไม้ เสียงน้ำในแม่น้ำดังขึ้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นอับชื้นแผ่ซ่านทั่วอากาศ ชายหนุ่มเอ่ยอีกครั้งด้วยเสียงสั่น เขาต้องการกลับบ้าน เสียงของเขาแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น มาลินีขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา สายตาของชายหนุ่มเริ่มว่างเปล่า ราวกับถูกบางสิ่งควบคุม ลมหายใจของเขาเปลี่ยนที เงาของเด็กชายข้างหลังเริ่มชัดเจนขึ้น หยดน้ำค่อยๆไหลลงจากเส้นผมของเงานั้น แม้ไม่มีฝนตก เขาอยู่กับผมเสมอ เสียงของชายหนุ่มสั่น ทุกครั้งที่ผมส่องกระจก ผมเห็นเขายืนอยู่ตรงข้างหลัง และคืนนี้เขาอยากให้ผมพาเขากลับไปที่แม่น้ำ มาลินีรู้สึกขาแข็ง ไม่สามารถขยับได้ หัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกจากอก อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างรวดเร็ว เสียงแม่น้ำกลายเป็นเสียงคร่ำครวญ เหมือนใครบางคนกำลังร้องไห้ใต้สายน้ำ ชายหนุ่มเดินช้าๆไปยังทางลงแม่น้ำ มาลินีร้องเรียกเขา แต่เสียงของเธอกลับกลืนหายไปกับสายลม ฝุ่นและใบไม้ปลิววนรอบตัวทั้งคู่ บรรยากาศเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เธอพยายามวิ่งตาม แต่ร่างกลับหนักราวกับมีแรงมืดรั้งไว้ ชายหนุ่มหยุดที่ขอบน้ำ เงาของเด็กชายสะท้อนอยู่ข้างเขา สองร่างนั้นยืนซ้อนกันพอดี เหมือนเป็นหนึ่งเดียว น้ำในแม่น้ำเริ่มกระเพื่อมแรง ฟองอากาศผุดขึ้นจากส่วนลึก กลิ่นโคลนและสาหร่ายเน่าแรงจนแทบหายใจไม่ออก มาลินีตะโกนสุดเสียง อย่าเข้าไป แต่เขาหันกลับมามอง รอยยิ้มของเขาอ่อนโยนเหมือนวันนั้นที่เธอช่วยชีวิต ผมต้องคืนทุกอย่างให้เป็นเหมือนเดิม คำพูดสุดท้ายนั้นแผ่วเบา ก่อนที่เขาจะก้าวลงไปในน้ำอย่างช้าๆ ผิวน้ำแตกกระจาย แล้วกลับสงบเหมือนไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้น มาลินียืนนิ่งน้ำตาไหลไม่หยุด เธอก้าวลงไปเพียงก้าวเดียว ความเย็นเฉียบพุ่งเข้าสู่ขา ในห้วงน้ำเงียบงันนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นใกล้หูเธอ ขอบคุณที่ช่วยผมอีกครั้ง เสียงนั้นเบาราวกับลอยมากับกระแสน้ำ มาลินีสะดุ้งสุดตัว เธอหันซ้ายหันขวา แต่รอบตัวมีเพียงสายน้ำมืดและเงาของต้นไม้ยามค่ำ ผิวน้ำค่อยๆเคลื่อนไหว เหมือนมีบางสิ่งอยู่ข้างใต้ ฟองอากาศผุดขึ้นมาเป็นจังหวะ และเธอเห็นบางอย่างวูบผ่านใต้เท้า ร่างของชายหนุ่มหรือเงาในความทรงจำลอยอยู่ใต้น้ำ แต่แปลกตรงที่ร่างนั้นยิ้ม ยิ้มที่เหมือนจะขอบคุณและร่ำลาในเวลาเดียวกัน มาลินีทรุดลงคุกเข่า มือของเธอสั่นจนควบคุมไม่ได้ เสียงหัวใจเต้นประสานกับเสียงคลื่น เธอรู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆเย็นเฉียบแตะที่ข้อมือ เธอสะดุ้งเฮือก มองลงไปแต่ไม่มีใคร เพียงรอยนิ้วมือเปียกน้ำห้ารอยชัดเจนบนผิว รอยนั้นค่อยๆซึมหายไปในอากาศ ลมพัดแรงจนกิ่งไม้หัก ฝนเริ่มตกลงมา หยดน้ำกระทบผิวเธอเหมือนเสียงสะอื้นของเด็ก ในความมืดเธอเห็นแสงสลัวส่องจากกลางแม่น้ำเป็นแสงสีทองที่เต้นระยิบอยู่ใต้ผิวน้ำ เธอก้าวเข้าไปทีละก้าว หัวใจสั่นระรัว ทุกย่างเท้ารู้สึกเหมือนถูกดึงให้ลึกลง แสงนั้นสว่างขึ้นเรื่อยๆราวกับเชิญชวนให้เธอเข้าไปใกล้ และเมื่อเธอหยุด แสงนั้นก็รวมตัวกันเป็นรูปร่างของเด็กชาย เปียกปอนแต่ยิ้มอย่างสงบ คุณจำผมได้ไหมเสียงนั้นกระซิบ เสียงที่คุ้นเคยจนทำให้หัวใจแทบแตกสลาย มาลินีร้องไห้ออกมา ฉันจำได้ลูกฉันไม่เคยลืมเลย เด็กชายค่อยๆยื่นมือออกมา สัมผัสเบาๆที่แก้มเธอ สัมผัสนั้นอบอุ่นอย่างประหลาด แต่ทันใดนั้น แสงสีทองรอบตัวเริ่มมืดลง เงาดำบางอย่างลอยขึ้นมาจากก้นแม่น้ำ รูปร่างนั้นบิดเบี้ยว และเสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มดังทั่วอากาศ เขาไม่ควรกลับมา เสียงนั้นเย็นเฉียบและก้องสะท้อนทั่วแม่น้ำ มาลินีหันขวับไปมอง แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงเงาดำขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำ เด็กชายมองไปยังเงานั้น แววตาเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มือเล็กๆกุมมือมาลินีแน่น เขาไม่อยากให้ผมกลับมา เสียงของเด็กสั่นเงยหน้าขึ้นมองเธอ แต่ผมต้องขอบคุณคุณก่อนที่เขาจะพาผมกลับไป น้ำรอบตัวเริ่มหมุนวน กระแสน้ำเย็นจัดจนแทบหายใจไม่ออก มาลินีพยายามถอย แต่ขาของเธอขยับไม่ได้ แรงดึงจากเบื้องล่างกำลังฉุดเธอไว้ เด็กชายส่ายหน้า อย่ากลัวนะครับ ผมจะไม่ให้เขาทำร้ายคุณ แสงสีทองจากร่างของเด็กเริ่มเปล่งออกมามากขึ้น จนแม่น้ำทั้งสายส่องสว่างราวกับกลางวัน เงาดำเริ่มส่งเสียงคำรามต่ำ น้ำปั่นป่วนจนเกิดคลื่นกระแทกเข้าฝั่ง เสียงแตกหักของสะพานไม้ดังขึ้น มาลินีร้องเรียกขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครตอบกลับ เด็กชายหันไปเผชิญหน้าเงานั้น แสงจากตัวเขาส่องทะลุความมืด เผยให้เห็นรูปร่างของสิ่งที่อยู่ข้างใต้ มันไม่ใช่คน เป็นร่างคล้ายมนุษย์แต่ดวงตากลวงโบ ผิวซีดเหมือนศพแช่น้ำ เขาคือเงาของผมส่วนที่ไม่เคยตาย เด็กชายพูดเบาๆ วันที่คุณช่วยผมไว้ เขาก็ถูกทิ้งไว้ในแม่น้ำ น้ำตาไหลลงบนแก้มมาลินี ลูกแม่ไม่รู้เลย เด็กชายยิ้มทั้งน้ำตา คุณช่วยผมครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งนี้ผมขอช่วยคุณบ้าง เขาปล่อยมือจากเธอ และหันกลับไปสู่เงาดำ ทันใดนั้นแสงสีทองระเบิดขึ้นกลางแม่น้ำ เสียงคำรามดังสะเทือนพื้นดิน คลื่นน้ำพุ่งกระจายรอบทิศ มาลินีถูกแรงกระแทกพัดเข้าฝั่ง ทุกอย่างมืดสนิท เสียงสุดท้ายที่เธอได้ยินก่อนหมดสติ คือเสียงของเด็กชายกระซิบเบาๆ บอกเขาว่าผมกลับบ้านแล้ว ความเงียบปกคลุมทั่วลำน้ำ มีเพียงเสียงลมพัดแผ่วเบา กลิ่นดินเปียกหลังฝนยังลอยอยู่ในอากาศ มาลินีค่อยๆลืมตาขึ้น เปลือกตาหนักราวกับมีหินถ่วง เธอนอนอยู่บนพื้นดินเย็นเฉียบ เสื้อผ้าเปียกชุ่ม แม่น้ำเบื้องหน้าสงบเหมือนกระจก ไม่มีร่องรอยของเด็กชาย ไม่มีเสียงของใครเลย รอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง เธอพยายามยันตัวขึ้น มองไปที่น้ำ แสงทองที่เคยส่องเจิดจ้าหายไปหมดแล้ว แต่บางสิ่งสะดุดตาเธอ บนผิวน้ำมีวัตถุเล็กๆลอยมาใกล้ มาลินียื่นมือออกไปรับ เป็นแหวนทองวงเล็ก วงเดียวกับที่ชายหนุ่มเคยมอบให้ก่อนหน้านั้น ภายในแหวนสลักตัวอักษรเล็กๆ เธอเพ่งมองด้วยหัวใจเต้นแรง สำหรับผู้ที่ให้ชีวิตใหม่ น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอกุมแหวนไว้แน่นราวกับกลัวจะหายไปอีก ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง เธอหันกลับไปอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มในสูทคนเดิม ยืนอยู่ตรงนั้น แต่มีบางอย่างแตกต่าง ผิวของเขาซีด ดวงตาไม่มีแววชีวิต รอยยิ้มบนใบหน้าดูอ่อนโยนแต่เย็นชาเกินจริง ผมบอกแล้วใช่ไหมครับ เสียงของเขาเบาเหมือนลมพัดผ่าน ผมต้องคืนทุกอย่างให้เหมือนเดิม เขาก้าวเข้ามาใกล้ ทุกย่างเท้าทำให้พื้นดินสั่นไหวเบาๆ มาลินีถอยหลัง เธอนายไม่ใช่คนใช่ไหม ชายหนุ่มเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบด้วยเสียงที่แฝงแววเศร้า ผมเคยเป็น แต่ตอนนี้ผมอยู่ระหว่างสองโลก เพราะวันนั้นคุณดึงผมกลับมา แต่ผมไม่ได้กลับมาคนเดียว ลมหายใจของมาลินีสะดุด ร่างกายเย็นเฉียบเหมือนเลือดหยุดไหล เธอเห็นเงาดำๆลอยขึ้นจากพื้นน้ำอีกครั้ง คราวนี้มีมากกว่าหนึ่ง หลายเงา หลายเสียงกระซิบ พวกเขาอยากได้สิ่งที่คุณให้ผม ชายหนุ่มพูดช้าๆ ชีวิตที่สอง น้ำเริ่มไหลย้อนกลับ ต้นไม้สั่นสะเทือน อากาศหนาวจัดราวกับถูกดึงเข้าสู่ห้วงลึก และเงาดำทั้งหมดเริ่มเคลื่อนเข้าหามาลินี มาลินีพยายามก้าวถอยหลัง แต่พื้นใต้เท้ากลับนุ่มยวบ ราวกับแผ่นดินกำลังกลืนเธอ เสียงน้ำรอบข้างกลายเป็นเสียงกระซิบหลายร้อยเสียง เสียงที่แผ่วเบาแต่ทิ่มแทงหัวใจ มอบให้เรา ชีวิตของเจ้าชดใช้แทนเขา เสียงเหล่านั้นก้องซ้ำอยู่ในหัว เย็นเยียบจนขนลุกซู่ เธออ้าปากจะร้องแต่เสียงกลับหายไป ชายหนุ่มยังยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าเขาเริ่มสั่นไหวเหมือนภาพสะท้อนในน้ำ ร่างค่อยๆโปร่งใส แสงทองรอบตัวเขาเริ่มมอดดับ ผมขอโทษ เขากระซิบ ผมไม่รู้ว่าพวกเขาจะตามมา เงาดำหลายร่างเริ่มโอบล้อมเขา มือซีดขาวจำนวนมากคว้าจับแขนขาและไหล่ เสียงหัวเราะบิดเบี้ยวดังขึ้น ราวกับแม่น้ำกำลังหัวเราะเยาะทั้งคู่ มาลินีรวบรวมแรงสุดท้าย คว้าแขนเขาไว้แน่น ไม่ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไปอีก มือของเธอสั่นแต่ไม่ยอมปล่อย น้ำในแม่น้ำพุ่งขึ้นเป็นเกลียวสูงราวกับกำแพง รอบตัวทั้งคู่มืดลง เหลือเพียงแสงเล็กๆจากแหวนทองในมือมาลินี แสงนั้นเริ่มร้อนขึ้น จนเธอต้องกำมือแน่นด้วยความเจ็บ แต่ยิ่งแน่นเท่าไรแสงก็ยิ่งสว่าง ชายหนุ่มมองแสงนั้นด้วยสายตาเหมือนจำบางสิ่งได้ นั่นคือสิ่งที่ผมเหลือไว้ให้คุณ มันคือทางเดียวที่คุณจะรอด ก่อนที่เธอจะตอบ แรงดูดจากแม่น้ำพุ่งขึ้นราวกับหมื่นมือฉุดรั้ง เธอกรีดร้องสุดเสียง แสงทองแตกกระจายออกเป็นเศษเสี้ยวกลางอากาศ ร่างของชายหนุ่มถูกกลืนลงในสายน้ำพร้อมเสียงสะท้อนสุดท้าย อย่ากลัว ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบ ลมหยุดพัด แม่น้ำสงบเหมือนเดิมราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาลินีลืมตาอีกครั้ง เธอนอนอยู่กลางทุ่งหญ้า แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านหมอกบาง ผมของเธอแห้งสนิท แต่ในมือยังถือแหวนทองวงเดิม บนผิวแหวนมีรอยใหม่ สลักคำเพิ่มขึ้นมาใต้ข้อความเดิม ชีวิตที่สองต้องมีผู้แลก มาลินีจ้องแหวนด้วยหัวใจเต้นแรง และเธอก็รู้สึกถึงเสียงกระซิบเบาๆข้างหู เสียงเด็กชายที่เธอจำได้ดี ถึงตาคุณแล้ว มาลินีสะดุ้งสุดตัว เสียงนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงภาพหลอน เธอหันขวับไปมองรอบตัว แต่รอบกายกลับว่างเปล่า มีเพียงสายหมอกขาวลอยวนเหนือทุ่งหญ้า ลมหายใจเธอถี่ขึ้น หัวใจเต้นรัวราวกับจะหลุดออกจากอก เธอกำแหวนทองในมือแน่น แสงแดดกระทบผิวแหวนจนเกิดเงาสะท้อนวูบวาบ และในเงานั้นเธอเห็นใบหน้าเด็กชาย ใบหน้านั้นยิ้ม แต่ไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนก่อน เป็นรอยยิ้มที่นิ่งเย็นและว่างเปล่า ถึงตาคุณแล้ว เสียงนั้นดังซ้ำอีกครั้ง คราวนี้มาพร้อมกับลมหอบหนึ่งที่เย็นเฉียบจนทะลุผิว รอบตัวมาลินีเริ่มเปลี่ยน ทุ่งหญ้ากลายเป็นพื้นน้ำทีละน้อย กลิ่นโคลนลอยขึ้นแรง เสียงคลื่นเบาๆดังขึ้นเหมือนใครกำลังเดินอยู่ในน้ำ เธอถอยหลัง แต่ทุกก้าวยิ่งทำให้เท้าจมลึกลง ไม่ เธอกระซิบเสียงสั่น ฉันให้ชีวิตแล้วฉันช่วยแล้ว เสียงหัวเราะของเด็กดังตอบ ใช่ครับคุณช่วยชีวิตผม แต่ชีวิตของผมต้องมีที่แทน ผิวน้ำเริ่มมืด ร่างของเด็กชายโผล่ขึ้นมาจากระยะไกล เขาเดินบนผิวน้ำได้อย่างง่ายดาย ร่างของเขาโปร่งใส ดวงตาเป็นสีเทาหม่นเหมือนน้ำที่ขุ่นด้วยตะกอน แม่ถึงเวลาที่แม่ต้องลงมาอยู่กับผมแล้ว คำว่า แม่ทำให้หัวใจมาลินีแทบแตกสลาย น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอส่ายหน้าแรง ไม่แม่ยังไม่พร้อมแม่ยังมีชีวิตอยู่ เด็กชายหยุดอยู่ตรงหน้า เขาเงยหน้ามองเธอ ชีวิตอยู่ได้ไม่นานหรอกครับแม่ บางครั้งความตายก็เพียงแค่การกลับบ้าน มือเล็กๆของเขายื่นออกมา มาลินีถอยอีกก้าว แต่ร่างกลับหยุดนิ่ง ขาไม่ขยับราวกับถูกตรึงไว้ด้วยแรงที่มองไม่เห็น เสียงคลื่นดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม น้ำในทุ่งพุ่งขึ้นรอบตัวเป็นวงแหวน หมอกขาวแปรเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม เสียงหัวใจของเธอกลืนไปกับเสียงน้ำ เด็กชายจับมือเธอ สัมผัสนั้นเย็นเหมือนน้ำแข็ง แต่แฝงด้วยความอบอุ่นแปลกประหลาด อย่ากลัวนะครับแม่ จะไม่เจ็บเลย แสงรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว ร่างของเธอเริ่มจมหายทีละนิด มือของเด็กชายยังคงจับแน่น และในขณะที่ศีรษะของมาลินีจมลงสู่ผิวน้ำ เธอเห็นภาพสุดท้าย บ้านหลังเก่าของเธอยืนอยู่ริมฝั่ง หน้าต่างเปิดกว้าง และที่ระเบียงมีเงาของชายหนุ่มในสูทยืนมองดูเธอ ด้วยรอยยิ้มอันเงียบงัน แสงจากดวงอาทิตย์ค่อยๆจางหาย ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเทาหม่น เสียงคลื่นเบาๆสะท้อนกลับจากฝั่ง ทุกอย่างเงียบสงัดจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของเธอ มาลินีค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้ง ร่างของเธอลอยอยู่กลางน้ำ เหนือศีรษะมีหมอกบังคลุมท้องฟ้า รอบตัวไม่มีเสียงของเด็กชาย ไม่มีรอยคลื่นจากการเคลื่อนไหวของใครทั้งสิ้น เธอรู้สึกเบา เบาจนเหมือนร่างไม่มีน้ำหนัก น้ำเย็นแต่ไม่ทำให้หนาวอีกต่อไป เธอค่อยๆพลิกตัว มองขึ้นไปยังผิวน้ำที่สะท้อนแสงสีเงิน ที่นั่น มีเงาของชายหนุ่มในสูทยืนอยู่บนสะพานไม้ เขามองลงมาหาเธอ แววตาเศร้าแต่สงบ มือข้างหนึ่งถือแหวนทอง คุณทำได้แล้ว เสียงของเขาเบาเหมือนสายลม ตอนนี้ทุกอย่างสมบูรณ์แล้ว น้ำรอบตัวมาลินีเริ่มเปล่งแสง ร่างของเธอโปร่งใสขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังหลอมรวมเข้ากับสายน้ำ ภาพในหัวเธอเริ่มย้อนกลับ วันที่เธอกระโดดลงช่วยเด็กชาย วันที่ได้ยินเสียงขอบคุณ วันที่ชายหนุ่มกลับมา ทุกอย่างเวียนกลับอย่างรวดเร็ว เหมือนเวลาเดินย้อน และแล้วเสียงกระซิบหนึ่งดังขึ้นข้างหู เสียงของเด็กชาย แม่ไม่ต้องห่วงผมอีกต่อไป ผมกลับบ้านแล้ว ตอนนี้แม่ก็เช่นกัน มาลินียิ้มทั้งน้ำตา ร่างของเธอสลายไปพร้อมกับแสง เหลือเพียงผิวน้ำที่สงบเหมือนกระจก และแหวนทองที่ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ ชายหนุ่มบนสะพานก้มลง เก็บแหวนไว้ในมือ เขาหันหลังเดินจากไปอย่างช้าๆ ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร หรือว่าเขายังมีชีวิตอยู่จริงหรือไม่ แต่หลังจากวันนั้น ทุกค่ำคืนที่หมอกคลุมแม่น้ำ ผู้คนในหมู่บ้านต่างบอกว่า ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงกล่อมเด็ก ดังแว่วมาจากกลางลำน้ำ เสียงนั้นเศร้า แต่สงบ เหมือนหัวใจที่ได้กลับบ้านในที่สุด คืนต่อมา หมอกปกคลุมทั่วหมู่บ้านหนาทึบจนมองไม่เห็นทาง แม่น้ำเงียบงันไร้เสียงคลื่น แต่ผู้คนที่อาศัยอยู่ริมฝั่ง ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คืนนี้เสียงเพลงนั้นกลับมาดังกว่าเดิม เสียงหญิงสาวร้องเบาๆ ทำนองช้าเศร้าและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน คล้ายเสียงที่เคยกล่อมเด็กให้หลับ บางช่วงแผ่วบางช่วงสั่นสะเทือนราวกับสะท้อนจากใต้ผิวน้ำ ชาวบ้านบางคนออกมายืนฟังที่ริมฝั่ง แต่ไม่มีใครเห็นตัวคนร้อง มีเพียงละอองน้ำเย็นๆลอยมาตามลม กลิ่นโคลนผสมกลิ่นดอกไม้ป่าจางๆ เด็กเล็กในหมู่บ้านคนหนึ่ง ชี้ไปยังกลางลำน้ำแล้วพูดว่า คุณแม่คนนั้นกลับมาอีกแล้ว ผู้ใหญ่หันไปมอง แต่เห็นเพียงเงาเลือนรางของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ท่ามกลางหมอก ผมยาวสยายไหลลงถึงเอว แสงจันทร์ส่องผ่านร่างของเธอจนโปร่งใส ในมือของเธอมีของบางอย่าง วัตถุเล็กๆที่สะท้อนแสงสีทองวูบวาบ ดูคล้ายแหวน และข้างตัวเธอ มีเงาของเด็กชายคนหนึ่งจับมือไว้แน่น เสียงเพลงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ฟังชัดเจนกว่าทุกคืน เนื้อเพลงเป็นคำขอบคุณ แผ่วเบาเหมือนคำอธิษฐาน และทันใดนั้น สายลมแรงพัดหมอกแตกกระจาย เงาทั้งสองหายไปในชั่วพริบตา เหลือเพียงผิวน้ำที่นิ่งสงบ กับแหวนทองวงเล็กวางอยู่บนฝั่งพอดี เมื่อรุ่งเช้ามาถึง ไม่มีใครกล้าแตะต้องแหวนวงนั้น ทุกคนเพียงยืนมองด้วยความเงียบ แต่หญิงชราผู้หนึ่งในหมู่บ้านพูดเบาๆ อย่ารบกวนเธอเลย เธอกลับมาที่เดิมแล้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม่น้ำสายนี้ไม่มีใครกล้าลงเล่นน้ำอีก แต่ทุกคืนที่มีหมอกลงจัด จะมีเสียงกล่อมเด็กดังขึ้นแผ่วเบาเสมอ เสียงของหญิงที่ให้ชีวิตแก่ผู้อื่น และแลกด้วยชีวิตของตนเอง รุ่งเช้าวันหนึ่ง แสงอาทิตย์อุ่นๆสาดผ่านหมอกบางเหนือแม่น้ำ ผิวน้ำสะท้อนประกายระยิบระยับราวกับทอง ทุกอย่างดูสงบราวกับไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น ชาวบ้านที่เดินผ่านริมฝั่ง พบเพียงดอกบัวขาวลอยอยู่กลางน้ำ กลีบดอกเปิดรับแสงเช้า และภายในดอกนั้นมีแหวนทองวงเล็กวางอยู่เงียบๆ ไม่มีใครกล้าแตะต้องมัน แต่ทุกคนรู้ดีว่า แหวนวงนั้นเป็นสัญลักษณ์ของคำสัญญา และของความรักที่ไม่มีวันตาย นับจากวันนั้น หมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำเงียบสงบยิ่งขึ้น เด็กๆจะถูกสอนว่า ถ้าได้ยินเสียงเพลงกล่อมเบาๆจากลำน้ำ อย่าร้องตอบและอย่าก้าวลงไปใกล้เกินไป เพราะเสียงนั้น ไม่ใช่เสียงผี แต่เป็นเสียงของหญิงผู้คอยเฝ้ามอง หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยมอบชีวิตให้ผู้อื่น และในที่สุดก็ได้พักในสายน้ำที่เธอรักที่สุด แสงแดดส่องผ่านหมอกอีกครั้ง ผิวน้ำระยิบเหมือนรอยยิ้มของเธอ รอยยิ้มที่บอกว่า เรื่องทั้งหมดได้จบลงแล้ว อย่างสงบงามและเป็นนิรันดร์